สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตระบบซอยเลี้ยวจ้า เข้าไปเบิ่งช่างเลยค่ะ ค่ะมื้อนี้ช่างสิมาเฮ็ดหยังน้อ
อ๋อมื้อนี้สิเฮ็ดระบบซอยเลี้ยว นี่ก็สั่งมาจาก Lazada แหละครับ แต่ว่าเราก็มากึ่งบ่าจักหน่อย บ่า พอดีจอรถไถรุ่นนี้มันมี3รูพอดี เลยสิมาเฮ็ดซอยเลี้ยวนี่ก็เฮ็ดตามความคิดผมดอกครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด พวกอ้ายพวกชายผู้เพิ่นเก่งแล้วเพิ่นก็เฮ็ดไปอีกแบบเนาะ สุดท้ายใหญ่ อ้ายชายเพิ่นอยู่ทางสารคามอยู่ทาง อิหยังล่ะนครพนมติ ที่ติดตามเพิ่นอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดอีกแบบหนึ่ง บาดนี้ผมก็สิมาเฮ็ดอีกแบบหนึ่งคือ นี่ก็แปลงเอาครับ นี่
เป็นไอเดียของไผของมัน
แม่นครับ หลักการก็คือกันล่ะครับแต่ว่า เราสิเฮ็ด จั่งใดนั่นล่ะนี่สวมเข้านี้ หมุน ครับ หลักการก็คือกันล่ะครับ เพียงแต่ว่าเราสิเฮ็ดพลิกแพลงเฮ็ดแบบใดเท่านั้นล่ะ นี่กลับข้างเด้อนะครับนี่ เนี่ยกลับข้าง แล้วเราไปเหยียบข้างหน้ามันจะขึ้นเลย ครับรถนั่นแล้วมันบ่หนักดอก ตัวนี้เราก็ตั้งได้ เจ้าอยากให้นี่ แหงนขึ้นก็หมุนขึ้นกดลงมันก็ตั้ง ตั้งที่ได้ ตั้งได้ นี่ตัวนี้ก็
อันนี้คือหยังนี่
คือเหล็กโยงไปข้างหน้า เป็นหยังผมคือเอาอันหมู่เกี่ยวพอ ซื้อมาไว้เฮ็ดเครื่องอย่างอื่นมันเหลือก็เลยเอามาดัดแปลงเฮ็ด ก็เอาน็อต ประมาณ3หุนล่ะนี่ ตัวเมียมันเชื่อมเป็นหู แล้วก็เอามาคล้อง ทางนี้เขาอาจสิปรับได้คือกันเด้ครับทางหน้านี่ ไปปรับทางหน้าเอาเกลียว ปรับได้ จั่งบ่ได้ต่อหลายเทื่อ บ่ไสอด ครับ อ้ายเพิ่นยังไงเพิ่นก็เฮ็ดไปอีกแบบนึง อันนี้ก็เฮ็ดตามความคิดเจ้าของ จิบก็ใส่หู ล็อก ครับมันก็สิเป็นจั่งซี้แหละ ใส่หู แล้วก็ล็อกให้แน่น บัดนี้ก็ บัดนี้ตัวนี้ก็สิ คิดว่า ประมาณนี้แหละครับเพื่อจะมานี่แหละ มีแท่นรับที่นี่ ล็อกไว้ ไว้จะเหยียบ ไว้จะเหยียบตรงนี้แหละ นี่แหละครับแนว เหยียบซอยเลี้ยวเพิ่งเฮ็ดแล้ว เวลาเหยียบ ซอยเลี้ยว เฮ็ดเอาละครับนี่หาเหล็กเศษเหล็กหยังมาเฮ็ดแปลงเอา นี่ก็หัวน็อต ก็หาเฮ็ดเอาละครับเนี่ย คิดลองเบิ่ง ว่าสิเป็นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนผมติดตั้งเด้อ นี่แหละครับพอติดตั้งแล้วมันสิอยู่ท่านี้แหละครับมันสิอยู่ลักษณะนี้ คัน พี่พินไอ้ไส้น้องๆจากไปเฮ็ดก็ เพื่อหม่องนี้ไว้เด้อนี่เพื่อน็อต คันเราออกติดหลายเพื่อเขาได้ซ่อมเกียร์เขาสิถอดน็อตยากเด้นี่หม่องนี้นี่เขาเพื่อไว้จักหน่อย เฮ็ดไว้ ก็เบิ่งครับนี่เบิ่ง เบาแห้งครับนี่ นี่ มันสิเบาแห้งนี่ มันสิเบาแห้งเฮา ตรงนี้ก็ปรับได้ นี่ส่วนตัวนี้มันบ่ได้ขึ้นแล้วเฮาก็ปรับอันนี้เฮาเพื่อเฮาปรับ ครับเพื่อเฮาปรับคือกันล่ะนี่ ปรับขึ้นปรับลงได้ ปรับแล้วก็อยู่ท่านี้คือกัน คล้ายๆกันล่ะ คล้ายๆกัน
อันนี้คือระบบซอยเลี้ยวเนาะ
งาน
โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ
โอ้ คิดไว้ก็เป็นคือความคิดอยู่หรอครับ ง่ายเบา ไม่ได้ออกแห้งกันนั่นนี่
อืม โอ้ สุดยอดสุดยอด
นี่เขาก็ปรับเอาเขาอยากอยู่ท่าใดเขาก็ปรับเอาได้น็อต แต่มันแงดลงบ่มันก็ ปรับเอาก็ได้ สปริงบ่ต้องใส่หรอกครับสปริงเพราะ ข้างในมันนั่นอยู่แล้วนี่มันดึงลงอยู่แล้ว ปริงบ่ต้องใส่ แล้วก็สิคิดว่าก็สิตัดออกจักหน่อยละน็อตนี่ ตัดออก เวลาเขาเหยียบ มันก็จะสิบ่ได้ทางตีนเขาปลายน็อตปลายเหล็ก
ค่ะ มาติดตามตอนต่อไปเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้กะ ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ